สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะกับเราเช่นเคยนะครับกับ SunSun Sunder วันนี้เรามีของมารีวิวอีกแล้วนะคะซึ่งเป็นเยลลี่ลูกตานะฮะของเพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นะคะก็เลยอยากจะเอามารีวิว เดี๋ยวจะให้ดูดีเซิร์ตก่อนนะนี่เลย ของก็มาแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะยังไม่ได้แกะจังใดเลยนะคะคือตอนนี้ยังไม่ได้แกะอะไรเลยดูนี่ของมาเพิ่งถึงเมื่อ เช้านี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูเยลลี่กันนะคะเยลลี่ลูกตาเราสั่งมาทั้งหมด มันกล่องละ400เดี๋ยวจะให้ดูอีกเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะฮะนี่400กว่าบาทแล้วก็ค่าขนส่งอีกประมาณในนี้ก็ประมาณ500นะฮะทุกคน รวมเบ็ดเสร็จก็คือ500กว่าบาทนะฮะทุกคนในเยลลี่ลูกตาตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูได้เลยว่า เยลลี่ลูกตาตัวนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่าเราสั่งเยลลี่ลูกตาแล้วเขาก็จะแถมเหมือนกับแบบว่าให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วนะคะกับกรรไกรที่คมกริบนะคะเพื่อจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะทุกคนเราก็ตื่นเต้นว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะทุกคนเราก็แบบว่าเฮ้ยมีน้องจาก TikTok นะฮะ คอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิวลูกตานะฮะก็เลยไปหาซื้อมานะคะก็เลยแบบเฮ้ยตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยทำไมลูกเยลลี่ลูกตามันแพงจังเลยวะทำไมมัน400กว่าบาทอ๋อมันมีอยู่6ลูกนะฮะในนี้มันมีเยลลี่ลูกตา
3แล้วก็ลูกเยลลี่อะไรอีกนะคะที่เขาให้มารวมกันเป็น6ลูกนะคะก็จะมาแกะให้ดูว่ามันมี
อะไรบ้างนะแล้วมันมี ของที่เขาให้มามีอะไรในนี้บ้างนะฮะทุกคน และแล้วก็ถึงเวลาเปิดนะทุกคนในนี้จะมีอะไรบ้างก็ตื่นเต้นเหมือนกันในราคาที่400กว่าบาทและรวมค่าขนส่งอีกก็500เต็มๆนะทุกคนมา เรามาเปิดกันได้แล้ว1 2 3โอ๊ยเห็นครึ่งหนึ่งเฮ้ยเห็นครึ่งหนึ่งอ่ะอันต่อไปนะคะข้างนี้ เฮ้ยเห็นครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนโอเคข้างๆฟ้าม อุ้ย โอ้ตายแล้วหล่นนะ หล่นนะทุกคนอ่ะโอเคมีห่อพลาสติกมาแบบนี้นะทุกคนก็เป็นแบบน่ารักกุ้งกิ่งนะฮะทุกคนอ่ะเรามาแกะข้างในอันต่อไปเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูอุ้ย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 เห็นลูกตาแล้วอุ้ยอุ้ยเห็นลูกตาแล้ว Oh my god my god คือเราจะบอกว่าเยลลี่ลูกตาหาซื้อได้ยากมากคือไปหาซื้ออันนี้ซื้อผ่าน Lazada เลยนะทุกคนเนี่ยตัวนี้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 เลยแล้วแบบคุย ตอนแรกคิดว่าราคามันจะถูก แพงชิบหายเลยแพงแบบโคตรพ่อโคตรแม่แพงเวอร์แพงแบบเกินไปแพงอีหลีแพงแบบพ่อแพงแพงเกินแพงแบบแพงเวอร์ ก็เลยแบบได้ตัวนี้มานะคะทุกคนก็เลยแบบอุ้ยแต่ตอนแรกตัดสินใจอยู่ว่ากูจะซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดีหรือยังไงโอ้ทำไมมันแพงจังเลยสุดท้ายก็ซื้อนะคะทุกคน สรุปก็คือซื้อนะฮะก็เลยมารีวิวนะฮะปึ๊บบึ้ย นะ จะถึงแล้วตื่นเต้น ว้าว ว้าว หุย เป็นเยลลี่รูปตาแล้วก็รูปโลกนะคะทุกคนโลกนะคะโลกนะคะอุ้ยเยลลี่ลูกตา3ลูกแล้วก็รูปโลกอีก3ลูกนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาจากถุงนะทุกคน กลิ่นถุงพลาสติกแรงมาก <laughs> กลิ่นถุงพลาสติก มี3ลูกรูปโลก แล้วก็รูปโลก แล้วก็ รูปโลกนะคะโอ้ยโลกโลกนี่คือโลกจริงๆรูปโลกเลยนะ <laughs> โอเคอันนี้คือ เยลลี่รูปโลกนะทุกคนอันต่อไปสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะเยลลี่ลูกตานะฮะก็คือนี่เลยอุ๊ย
น่ารักมากอ่ะดูเหมือนลูกตาจริงๆเลยนะคะดูดิว้าวมีตาสัญลักษณ์อยู่ด้านหลังด้วยนะคะก็คือตัวนี้อันนี้คือเยลลี่นะทุกคนเยลลี่นะว่าแม่นันไอ้ลูกไอ้ที่อะไรนะลูกปิงปองหรือว่าลูกอะไรที่มันเป็นกลมๆแล้วปาไปแล้วมันเด้งดึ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 งอันนั้น
ไม่ใช่นะทุกคนอันนี้คือเยลลี่จริงๆนะเยล ลี่เลยนะทุกคนนี่มี3ลูกนะฮะโอ้ยมีสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะสีแดงเลยนะคะโอ้ยอุตส่าห์ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอคอยตั้ง2วันเต็มๆโอ้ my god วันนี้ก็ไปถึงจนได้อุ้ยทุกคนดีใจ <laughs> เราได้มาชิมนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะฮะ ขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะขอชอบสีเหลืองนะคะเพราะฉันเป็นกระเทยนะคะฉันก็เลยชอบสีเหลืองนะคะสายเหลืองไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะเดี๋ยวจะมาแกะเยลลี่ลูกตาดูก่อนนะคะทุกคนทำเพลงนะครับ เปิดอุ้ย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 นุ่ม
ดึงเลยอ่ะดึงอ่ะดูดิดูดิ
มาก หอมอยากให้ทุกคนเห็นอะว่ามันหอมมากหอมที่สุดในโลก
2 hours later.
นะทุกคน อุ้ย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 ติดติดอีดอกติด เป็นอย่างนี้นะทุกคน อย่างนี้เลยดึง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  นะ ข้างในเป็นแบบนี้ว้าลม ข้างในเป็นซอสสตรอเบอรี่นะครับคุณ ข้างในเป็นเยลลี่สตรอเบอรี่นะฮะ เป็นซอสสีแดงๆสตรอเบอรี่นะทุกคน เหมือนเลือดเลยทุกคน ดูดิ เปรี้ยวๆนะทุกคน เป็นเปรี้ยวๆข้างนอกก็เป็นเยลลี่แบบปกตินะครับหวานอมเปรี้ยวนิดนึง แล้วซอสก็เป็นเปรี้ยวเลยแล้วก็อมหวานๆนิดเดียวนั้นว่า วันนี้เรามาเจอเยลลี่ลูกตาแบบจุใจแล้วนะฮะก็คือมาแบบพร้อมเยลลี่โลกด้วยนะฮะทุกคน ส่วนเยลลี่โลกมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาแกะเหมือนกันนะฮะทุกคนแบบเกล็ดดีมากแต่ตอนนี้เคี้ยวไม่ลึกเคี้ยวยังไม่สุดนะฮะทุกคนแบบมันเหนียวมันเหนียวมากเลยอ่ะ มันเป็นเหนียวเหนียวมันเหนียว กลืนแล้วเรียบร้อยนะฮะทุกคน กลืนแล้วแซ่บวสัน <laughs> แกะมันกันอู้ นุ่มเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้ เปรี้ยวปากเวอร์ นุ่มดึงดึงเลยมันเหมือนไอ้นี้เนาะ มันเหมือนน่ะเอ้ย แผนที่โลกอยู่นี่ อ้าวแล้วแผนที่ในนี้ไปไหนอะ <laughs> แผนที่ในนี้หายแล้วแผนที่ในนี้หาย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยนิ่ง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 ลองชิม เหมือนกัน เป็นเหมือนกันทุกคน แยมอันนี้เป็นสี อันนี้เป็น รสสตรอเบอรี่เหมือนกัน ข้างนอกก็เป็นสีฟ้า ผิดอย่างเดียวรูปโลกติดอยู่นี่ เนี่ยรูปโลกติดอยู่นี่ เยลลี่ลูกตา มันมีอะไรในนี้แล้ว มันรสชาติยังไง มันหาซื้อได้ที่ไหน สั่งแบบไหนอะไรยังไงก็ ดูรายละเอียดใน Lazada เอานะฮะทุกคน ราคามันก็จะสูงหน่อยเพราะเราแบบว่าพ่วงแพ็กเกจมานะฮะทุกคนมีอะไรแถมอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะคะทุกคนมีแค่นี้เนาะนึกว่ามันจะแถมอะไรเยอะกว่านี้แดกดากมึงเอ้ย <laughs> ก็ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคน เพื่ออย่าพลาดคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะทุกคน ใครอยากให้รีวิวอะไรอีกนะคะทุกคน ก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็บอกว่าอยากให้รีวิวอะไร เดี๋ยวเราจะไปหา ถ้าเราหามารีวิวได้ก็จะรีวิวให้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ สม My God.